โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้อยู่หัว ANGELS
And the city's been in lockdown for something like five weeks now, which, if you ask me, hasn't really...
วันนี้เรามาเล่น Modern Combat ห้า Part หกนะครับ อ่ะ จาก part ที่แล้วที่ เราไป ถล่ม
This place is crawling with rebels.
ยิงฐานมันมาแล้วก็ นะ
Bastards think they own the city now.
ยิงไอตัวชุดเกราะเหล็กหัวทิ่มไป
Good hands. I got this under control.
part นี้ดูเหมือนว่าเราจะนั่งรถมากับหน่วยทหารอยู่สองคนนะครับ น่าจะไม่ใช่ระดับหน่วยแหละ น่าจะระดับหัวหน้า แล้วก็ตอนนี้โดนสอยไปเรียบร้อย
Under control?
Oh, shit.
โอเคเหมือนผมจะโดนดัก อ่ะบอกให้ใช้ปืนกลนั่น
I got it!
อ๋อ หมายถึงกระบอกนี้ จัดไปครับ จัดไปครับ เรียบร้อย
More incoming!
โอ้ แนวอย่างนี้สบายผมเลย ผมบอกเลย จอดตรงนี้ไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะมี อาร์ พี จี โผล่มายิงผมเว้ย ตรงเนี้ย จอดกำแพงไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยโดนว่ะ หัวแตก เรียบร้อยครับผมเว้ยทำไมหน้าผมแดง ตายไป แอบไม่มิดเพื่อน
The hell are you waiting for? Get us out of here! I can't!
มันมัน ไม่ทะลุเว้ย
The engine's not... On.
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
Fuck, they're swarming us!
ตายไปครับผม เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย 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 โดน โดน เรียบร้อย อย่าโผล่มาให้เห็นเลย โผล่มาแล้วก็ตาย
Okay, we're in business.
ฆ่าผมไม่ได้
Hang on!
โอเค สงสัยผมคงจะโหดไปหน่อยนะครับ
Shit, we're blocked in!
หมดเกลี้ยง
Be quick about it!
สวย เฮ้ย อาร์ พี จี มา
Good to go.
Let's get the hell out of here.
โอ้โห ผ่าน โอเค มาต่อในด่านที่สอง ในเรื่องบทที่สามนะครับ อ่ะ ที่เรายิงถล่มเละเลย นี่ก็ยังต่อ แต่รู้สึกว่าจะ เป็นการไล่ล่า
They're on us! Go, go, go!
อารมณ์ประมาณว่าผมต้องยิงไอ้พวกที่ขี่รถตามผม
They're gaining on us!
เรียบร้อยหัวแตก แต่ยิงยากนะ มันสั่น
Can't you drive any faster?
คือคน คนยิงพวกมึงตายแล้ว มันจะมาวิ่งตาม โอ้เจ็บเอาเรื่องอยู่นะครับผม ยิงยาก แต่ไม่มีปัญหา เน้นแบบเป้าเหนือหัวไว้ก็พอ ก็จะได้ โอ้ โดน โดน โดนหน่อย สวย โดนหน่อย
It's not helping!
มานู่นละไกลๆ เฮ้ยอะไรวะ พอ โดนปะ
Fuck! Move! Move!
โดนสวย ตายไป ถล่มให้ยับจังหวะนี้ ตาย เยี่ยมเลย อืมยังไม่โดน คว่ำไปครับ หัวแตก คือมันยิงได้แต่หัวเลย
Where do these fuckers get this hardware? This is Japan, not Somalia.
อ๋อยิงรถได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้ ผมจะเน้นแบบจับหัวเดียวเลยนะนี่เรียบร้อยหัวแตก นี่เรียบร้อยโดนตัวนะเมื่อกี้ อัดรถหน่อย จริงๆถึงเราไม่ต้องยิงมันก็ชนเองรถอ่ะเออ ไม่ค่อยมีประโยชน์
Incoming!
ถ้าจะไปยิงมันนะนะ หัวแตก จะยิงก็ได้นะจะยิงก็ได้
R P G!
ไหนวะ อุ้ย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 ไม่โดน อ๋อคือมันเป็นคัตซีนด้วย มันยิงไม่ได้ ก็ว่าอยู่ อาผ่านเรียบร้อย โอ้สบายบือ โอเคครับมา
Phoenix. Come on.
โอ้ยโดนโดนโดน
I got you. Fuck! Keep firing!
ไม่ไหวไม่ไหว
Where's Andrews?
อันนี้ยากอยู่นะ
He's still in the...
ไม่ใช่
Fuck! Clear the area!
เยี่ยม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  ไม่ได้เรื่องเลย เก็บโยกไม่ได้เรื่องเลย ขอของหนักหน่อย ของหนักหน่อยไม่ตายด้วยเบา ปืนผมเนี่ยแหละเบา โอ้ยเอาเรื่องมาแล้ว ไป
What now?
อาจจะลดระเบิดอะบอกเลย
We have to move. Stay close.
ไปไปไป
Come on!
ได้ลูกพี่ได้
What's with the drones?
ไปกันเลยเรา
Because of the lockdown, everyone is considered a hostile. Gilman are in charge of street security.
ผมรู้ข้างหน้ามีประเด็นผมรู้ข้างหน้ามีประเด็นสวย สุดหมดละ วิ่งไปไหนน้อง เพื่อนจะรอดจากเราเหรอ
Throwing smoke!
มาบังดิเพื่อน ตายเรียบร้อยเพื่อน เคลียร์ บุก มีปืนอะไรให้ผมเก็บปะ ไม่มี ได้เรื่องจริงครับ ข้างหน้ามีประเด็นอีก
They are roping in!
เฮ้ย แตก แตก อาร์ พี จี เมื่อกี้เห็นแบบแตก แตกเรียบร้อยแตก กระจอกบอกเลย ปืนแม่งไม่ได้เรื่องเลยคุณผู้ชม เออทุเรศ เอ็ม สิบสี่ว่าก็บอกนี้ ดูดิโอ้โหเกินนะครับ เฮ้ยของหนักไปเด็ก ออม อาจจะตายไม่หมด แตกไป
Stay close.
แล้วปืนนี้มาแทน นะปืนนี้มาแทน
I promised Wu I'd bring you back alive.
โอ้โหนี่ของดีเลย ลูกซอง นะครับ โอ้โหอย่างโหดอย่างโหด อย่างชอบ ผมเลยอย่างชอบเลยปืนอย่างนี้ <laughs> เอา อยู่เลยพวกมึง อาร์ พี จี ทำไมอะ
Drones! Take them down!
ฮอมา โอ้โดนโดนโดน ไหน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  เสียงจากทางไหนวะนี่ไง อ๋ออ๋อ โอ้นัดละนัดละลำอ่ะเนี่ยนัดละลำอ่ะ ผมบอกเลย
Okay. Let's keep moving, kid.
ผ่านแล้วเหรอ ผ่านแล้ว
Come on.
เฮ้ยโอเค เลื่อน เรียบร้อยไปด่านสุดท้ายกัน
Get there on foot.
เกมมาด่านสุดท้ายละ
Let's find some wheels.
ตั้งใจเล่นนะด่านนี้มันยาก
Quiet.
มันจะเงียบนิดนึงนะ ปืนก็อื้อหืออย่างเอา ไม่มา เยี่ยมเลย อยากบุก เฮ้ย ขอปืนกลกันละกันนะครับ หาก่อน แป๊บนึงไหนวะ นี่ไงนี่ไง จะได้ชาร์จถูก เยี่ยม ผมมีของดีเล่น แม่งจะไม่ตายด้วย ตายนัดหนึ่ง ไม่ได้มีนัดเดียวไม่ได้มีนัดเดียว <laughs> โคตรปั่น ไหนไม่ต้องมาอีก หัวแตก นี่ลูกสองป่ะไม่ปืนอะไรวะคุณผู้ชม เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ครับ โหน่าเสียดาย วันนี้ผมต้องทำอะไร อ่ะเพื่อนข้ามมา ตัวเพิ่ม เบิดไป โอ้โห แหลกเละ จากไหนวะ หัวแตก หัวแตก เอาผมรู้ละ ผมต้องลงไปข้างล่างนี่หว่าเอาวิ่งขึ้นไปทำไม โอ้ sorry sorry ครับคุณผู้ชม ตรงนี้ สวย ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม สิ่งกีดขวางแม่งขยับเองด้วย อยากลองของใหม่ โอ้โหนัดเดียวด้วยนะฮะ โคตรเจ๋งเลย ผมมีอีกกระบอก Jackhammer มา sorry sorry นิดนึง สวยเพื่อนเรียบร้อย
Can't get it started. I need cover. Hop on the hood.
โอ้เก็บเสียงได้ไม่มันเลย ไม่ค่อยชอบปืนมีเก็บเสียงแต่ก็เอา เอา
There's a grenade launcher in the back.
ยิงเงียบดิ เอ้ยมันยิงมันไม่หมดเลยนั่นน่ะ โอ้โหได้ของดีมาเล่นนะคุณผู้ชม เอาเรื่อง โอ้โคตรโคตรโหด เอาวะ มันก็ไม่รอดแล้วใช่ไหม <laughs> ผมน่าจะตาย แดง แล้วเนี่ย
Let's get out of here.
Damn it! Engine's flooded! Keep them off us!
เอาวะ มาแล้ว
Piece of shit!
โคตรโหดอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เยอะเยอะเยอะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระยะประชิด กระสุนไม่จำกัดด้วยไง โอ้แดง <laughs> โอเคผมก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ ไว้เจอกัน อี พี ถัดไป เย่ สนุกกันปะ โอ้แต่ว่าได้อะไรบ้างวะโอ้โหเกือบจะเวลสามแปดเนี่ยคุณผู้ชมเอาเรื่องอยู่นะ เออ